เราเริ่มกันที่เนื้อหาในบทที่2นะครับดร.ยูวัลเนี่ยตั้งชื่อไว้ว่าต้นไม้แห่งความรู้นะครับก็จะพูดถึงความรู้ที่มันเกิดขึ้นผ่านภาษาเนี่ยนะครับเซเปียนส์เมื่อประมาณ 70,000 ปีที่แล้วเนี่ยก็มีรูปร่างหน้าตานะครับแล้วก็ขนาดสมองก็คล้ายๆเราแบบนี้นี่เองนะครับแล้วทีนี้เนี่ยพอเขาไปเผชิญหน้ากับนีแอนเดอร์ทัลเนี่ยการเผชิญหน้ากันครั้งแรกเนี่ยจริงๆแล้วโฮโมเซเปียนส์เนี่ยเป็นฝ่ายพ่ายแพ้นะครับก็มีหลักฐานนะครับว่าเซเปียนส์เนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์ที่ฉลาดมากนะครับก็คือเริ่มมีการประดิษฐ์เรือมีการพยายามทำตะเกียงน้ำมันนะครับประดิษฐ์คันธนูแล้วก็ลูกศรนะฮะแล้วก็มีอีกอันนึงที่น่าสนใจมากก็คือเขาประดิษฐ์เข็มเย็บผ้าด้วยนะครับเพราะเข็มเย็บผ้าเนี่ยทำให้เซเปียนส์เนี่ยสามารถสร้างเครื่องนุ่มห่มได้และนั่นอาจจะทำให้เราทนทานต่อสภาพอากาศที่แตกต่างไปนอกจากนั้นไม่ใช่แค่สิ่งประดิษฐ์ครับแต่ว่ามันก็มีหลักฐานนะครับว่าในช่วงประมาณ 30,000 ปีที่แล้วเนี่ยนะฮะก็เริ่มมีการทำงานศิลปะด้วยนะครับแล้วก็มีความเชื่อมีศาสนานะครับและก็มีการค้านั่นหมายความว่ามันมีความซับซ้อนนะครับในสังคมของเซเปียนส์ลองคิดดูว่า เราไม่สามารถนึกออกว่าลิงจะลุกขึ้นมาประดิษฐ์เรือได้นะครับอะไรที่มันทำให้สิ่งมีชีวิตที่วิวัฒนาการมาพร้อมๆกันอยู่ๆมันก็มีอยู่สปีชีส์หนึ่งที่เป็นจุดเปลี่ยนแล้วก็กลายมาเป็นสิ่งมีชีวิตที่เก่งกว่าโฮโมอื่นๆหรือกระทั่งสิ่งมีชีวิตอื่นๆเลยนะครับเขาบอกว่าจุดสำคัญเนี่ยมันก็คือความเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมจนกระทั่งเกิดผลลัพธ์สุดท้ายอันหนึ่งนะฮะที่มันทำให้สมองของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปสามารถคิดแล้วก็สื่อสารนะครับในแบบที่สิ่งมีชีวิตอื่นไม่เคยทำมาก่อนได้และนั่นก็คือภาษาในรูปแบบใหม่เซเปียนส์เป็นสิ่งมีชีวิตเผ่าพันธุ์เดียวหรือเปล่าที่มีภาษาจริงๆไม่ใช่อยู่แล้วถูกไหมครับเพราะว่าเวลาที่เราเห็นสัตว์อื่นๆเนี่ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงต้มมัดอย่างเงี้ยนะฮะแมวเนี่ยก็มีภาษาของเขาใช่ไหมครับแต่สิ่งที่มันทำให้ภาษาของพวกเราเนี่ยแตกต่างไปจากเพื่อนร่วมโลกอื่นๆนะฮะก็เพราะว่าภาษาเรามีความพิเศษหลายอย่างครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่กันไปทีละข้อนะครับอย่างแรกเนี่ยก็คือภาษาของมนุษย์เนี่ยมันมีความยืดหยุ่นมากเราสามารถใช้เสียงที่ไม่ได้มีเสียงเยอะแยะนะครับคือจริงๆเสียงเนี่ยมันมีจำกัดอยู่แล้วถูกไหมครับรวมถึงสัญลักษณ์เราสามารถนำเอาสัญลักษณ์เนี่ยมาร้อยเรียงกันลองนึกถึงตัวอักษรเฮโรกราฟิกมันก็มีรูปเต็มไปหมดเลยใช่ไหมฮะรูปอาจจะมีไม่ได้เยอะมากระดับแบบเป็นล้านล้านรูปนะฮะแต่ว่าพอเอามาสลับเรียงลำดับกันแล้วเนี่ยมันก็กลายมาเป็นเรื่องราวที่มันสลับซับซ้อนได้เต็มไปหมดเลยนะครับและไม่ต้องนับว่าภาษาที่เราใช้อยู่ในทุกวันนี้มันยิ่งซับซ้อนมากขึ้นไปอีกนะครับเมื่อเราเอาตัวอักษรเนี่ยมาเรียงเป็นคำแต่ละคำที่ไม่เหมือนกัน สร้างประโยคที่มีความหมายที่ไม่เหมือนกันได้นับไม่ถ้วน และสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตชนิดไหนบนโลกทำได้นะครับเราใช้ทั้งเสียงและทั้งสัญลักษณ์เนี่ยมาสร้างความหมายที่สลับซับซ้อนมาก ความหมายเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สื่อสารข้อมูลนะฮะระหว่างตัวเรากับสภาพแวดล้อมรอบๆตัว นั่นก็คือเราเล่าว่าโลกมันเป็นยังไงให้เพื่อนๆฟัง จริงๆแล้วเวลาเราสื่อสารกันเนี่ยครับเราก็เพื่อมีชีวิตรอดก่อนนะครับถ้าพูดถึงลิงก็อาจจะพูดได้แค่ว่าเฮ้ยสิงโตมาสมมุตินะครับแต่มนุษย์เนี่ยลงไปในรายละเอียดได้ครับภาษาของเซเปียนส์เนี่ยสามารถจะบอกเพื่อนว่าเฮ้ยสิงโตมาแต่ไม่จบแค่นั้นครับมันมากันหลายตัวด้วยเฮ้ยมันกำลังข้ามแม่น้ำมาไอตัวใหญ่มาก่อนเลยนะแล้วตัวเล็กค่อยๆตามมาเส้นทางที่มันจะเดินมาเนี่ยมันไม่เห็นเราหรอกหรือเราจะเข้าถึงมันได้ยังไงเนี่ยนะครับหรือกระทั่งว่าไม่ได้พูดถึงตอนนี้ด้วยพูดว่าเฮ้ยเมื่อเช้าอ่ะเพิ่งไปเห็นสิงโตมาเพราะฉะนั้นระวังกันหน่อยนะมันเริ่มมาแถวนี้แล้วสิ่งที่มันละเอียดระบุตำแหน่งได้บอกเวลาต่างๆนานาเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เปรียบในการที่จะวางแผนนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างเหนือชั้นเนี่ยมากกว่าสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นนะครับข้อ2ครับคือภาษาของเราเนี่ยวิวัฒนาการขึ้นมานะครับเพื่อการซุบซิบนินทาในเมื่อมันซับซ้อนแล้วเนี่ยมันสร้างคำได้เยอะมันจึงเอามานินทาเพื่อนๆกันเองเนี่ยได้ด้วยนะฮะการซุบซิบเนี่ยทำให้เราเข้าใจเพื่อนมนุษย์และการที่เราเข้าใจเพื่อนมนุษย์มันทำให้เราเข้าใจความเป็นมนุษย์ด้วยคือเข้าใจตัวเองนะครับแล้วมันจึงเกิดความเข้าใจของความสัมพันธ์กันระหว่างคนกับคนก็เลยเกิดความร่วมมือกันทางสังคมครับลองคิดดูครับว่าถ้าเรารู้แล้วว่าเพื่อนคนนี้ดีเราก็จะให้ความร่วมมือกับคนที่ไว้ใจได้ใช่ไหมครับถ้าเรารู้ว่าเพื่อนอีกคนไม่น่าไว้ใจคนคนนั้นอาจจะค่อยๆถูกกันออกจากกลุ่ม ไปเรื่อยๆแล้วสังคมก็ค่อยๆก่อร่างขึ้นนะครับแล้วก็ค่อยๆคัดเลือกเชฟคนเนี่ยขึ้นมาให้เป็นคนที่สังคมต้องการด้วยข้อ3ฮะลักษณะพิเศษของภาษาของเซเปียนส์นะครับก็คืออันนี้เด็ดขาดมากฮะถ่ายทอดข้อมูลถึงสิ่งที่มองไม่เห็น ได้นะฮะยูวาลเนี่ยใช้คำว่าสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงเลยด้วยซ้ำนะครับเช่นตำนานเทพเจ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยมนุษย์ในยุคแรกๆเนี่ยก็จะมีเทพเจ้าและตำนานนั้นเนี่ยก็ถูกเชื่อร่วมกันทำให้คนที่ไม่มีความข้องเกี่ยวกันทางสายเลือดใดๆเลยสามารถรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกันได้นะครับเฮ้ยถ้าคุณแบบเคารพเทพนกอินทรีเหมือนกันเนี่ยเราเป็นเผ่าเดียวกันได้เราจะร่วมรบไปด้วยกันและสิ่งเหล่านี้เนี่ยแหละครับที่จะค่อยๆสร้างชุมชนนะครับแล้วก็สังคมขึ้นมานะฮะยูวอลเนี่ยบอกว่าสิ่งเหล่านี้คือเรื่องเล่าที่ผูกพวกเราไว้ด้วยกันนะครับมาพูดถึงเรื่องความร่วมมือซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าฝูงลิงเนี่ยจะ อยากให้เกิดความร่วมมือซึ่งกันและกันเนี่ยจ่าฝูงเนี่ยจะต้องคลุกคลีตีโมงกับเจ้าลิงทั้งหลายในฝูงเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะฮะคือเขาต้องให้ความใกล้ชิดสนิทสนมมากถ้าเกิดใครหือเขาก็ต้องปราบสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะสร้างความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วก็ไว้ใจกันนะครับมนุษย์เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องไปคลุกคลีขนาดนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเป็นลิงเนี่ยพออยู่เป็นฝูงแล้วเริ่มเกิน100ตัวนะครับก็จะสร้างความร่วมมือกันได้ยากละเพราะจ่าฝูงเนี่ยไม่สามารถที่จะไปสร้างความสัมพันธ์เนี่ยได้ในระดับ100ตัวลิงจึงไม่สามารถสร้างสังคมที่ใหญ่ไปกว่านั้นได้นะครับแต่ว่า เซเปียนส์เนี่ยสามารถสร้างเมืองที่มีคนเป็นหมื่นสร้างอาณาจักรที่มีคนเป็นล้านนะครับและไม่ต้องนับว่าในโลกทุกวันนี้เนี่ยเรามีประเทศที่มีคนถึง 1,000 ล้านคนอยู่ด้วยนะครับการสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นได้เนี่ยก็เพราะว่าเรามีเรื่องเล่าเรื่องเดียวกันครับเรื่องเล่าที่ทุกคนเชื่อว่าสิ่งนั้นเนี่ยคือความจริงของพวกเราทุกคนแล้วก็เลยใช้ชีวิตนะครับอยู่บนเรื่องเล่านั้นเช่นในสงครามครูเสดเนี่ยถ้าเกิดว่ามีคนที่นับถือคริสต์แคทอลิก2คนนะฮะไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเลยเนี่ยแต่2คนนี้ก็สามารถร่วมรบในสงครามศักดิ์สิทธิ์ได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องรู้จักกันมาก่อนเลยนะฮะแล้วก็มีเป้าหมายเดียวกันในการทำสงครามครั้งนั้นด้วยนะฮะเซเปียนส์เนี่ยจึงอยู่กับความจริง2แบบด้วยกันแบบที่1เนี่ยก็คือความจริงทางวัตถุนะครับความจริงที่จับต้องได้กับความจริงอีกแบบก็คือความจริงทางจินตนาการทั้งหมดที่เราพูดมาเนี่ยคือเรื่องภาษาแล้วภาษาเนี่ยมันทำให้มนุษย์เนี่ยดีดตัวเองออกไปจากเส้นทางวิวัฒนาการทั้งหมดเลยนะฮะเพราะว่าสัตว์เนี่ยหรือสิ่งมีชีวิตเนี่ยกว่าจะเป็นอย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้เนี่ยก็ใช้เวลาหลายล้านปีใช่ไหมครับก่อนที่แต่ละชนิดจะค่อยๆวิวัฒน์มาแต่พอเซเปียนส์มีภาษาแล้วก็เริ่มสร้างวัฒนธรรมนะฮะนั่นหมายความว่าสร้างสิ่งที่มันเป็นของมนุษย์ที่ไม่ใช่ธรรมชาติเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องรอการวิวัฒนาการแล้วนะฮะตัดทางลัดมาเหลือแค่ไม่กี่ปีแล้วเราก็ส่งต่อความรู้เหล่านี้ให้ลูกเนี่ยไปวิวัฒนาการต่อรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยก็จะวิวัฒนาการไปเร็วขึ้นอีกเร็วขึ้นอีกเร็วขึ้นอีกไปนะฮะเราไม่ได้วิวัฒนาการทางร่างกายละแต่เราวิวัฒนาการทางวัฒนธรรมนะครับโฮโมชนิดอื่นยากมากครับที่จะชนะเซเปียนที่แบบผนึกกำลังกันด้วยภาษานะครับภาษามีอิทธิพลนะครับทำให้มนุษย์แบบพวกเราเนี่ยกลายมาเป็นมนุษย์เพียงเผ่าพันธุ์เดียวที่ยังคงครองโลกอยู่ในตอนนี้นะครับ